สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้พาพี่น้องมากินตำซั่วขนมจีนน้ำปลาร้านัวๆเลยครับพี่น้อง
มีกุ้งสะดุ้งด้วยนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ กินกับแคบควายครับพี่น้อง แล้วก็ผัก
ควายทอดเองกรอบๆเลยนะ
สลัดผักกาดขาวแตงกวาครับพี่น้อง ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ
เอาเลย ขออนุญาตใช้มือนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ เพราะว่าเสียงมันจะไม่ค่อยนี่เนาะ
สีมันไม่จริงๆแล้วมันน้ำปลาร้าเยอะมากเลยนะคะพี่น้องเนาะ
ชี ใช่ครับ แต่ว่า
สีมันไม่ค่อยสวย
โทรศัพท์ เสียงอ๋อไม่ใช่ กล้องมันไม่ค่อยอันนี้เนาะไม่
ใช่ค่ะกล้องมันไม่ค่อยชัดนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
มาทานด้วยกันครับ
เดี๋ยวมีตังค่อยซื้อ มันแพงนิดนึงครับพี่น้อง
นี่ซื้อแค่ 3,000 เองนะคะพี่น้องทำ
ใช่ครับ
YouTube มามีเครื่องเดียวเนาะ
ใช่ครับ
ตัดต่อก็ไม่เป็นนะคะพี่น้อง ลงสดๆเลยนะคะถ่ายสดๆลงสดๆไม่ได้ตัดแต่
นี่พี่น้องครับค่ะ
ตัดต่อตัดแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะพี่น้อง
เพราะว่า น้องมนต์กับแดงก็ เล่นโทรศัพท์ไม่เก่งนะทั้งสองคนเลยครับพี่น้อง เพราะว่าไม่กล้าเล่นเหมือนคนอื่นเขานะ คนอื่นเขาจะเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ย แต่ว่าแดงกับน้องมนต์เวลาเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ยกูโทรศัพท์เสียอะไรเงี้ยครับพี่น้อง โทรศัพท์เครื่องนึงก็ใช้ได้ น้องมนต์นี่ตั้งแต่มาเมืองไทยเนาะ 4-5 ปีครับพี่น้อง
ซื้อแค่
4,900 ใช่ไหม ครับไฟสุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บตังค์อีกหน่อยนึง ซื้อแบบ 7-8 พันเหมือนคนอื่นเขาครับพี่น้อง
ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็อันนี้นะคะพี่น้องลง YouTube ก็อันนี้เครื่องเดียว
ถ่ายคลิปก็อันนี้ <laughs> มีเครื่องเดียวครับ
ใช่ค่ะ มีโทรศัพท์ เรียกอยู่2เครื่องเนาะ เครื่องบนก็ไว้แบบ โทรเข้าโทรออกนะคะพี่น้องไม่ได้เปิดเน็ตไม่ได้ใช้ Wi-Fi โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวแต่ว่ามันเปิดได้อยู่แต่มันเรียนมันนะคะ ไว้โทรเข้าโทรออกเจ้านายโทรสั่งข้าวอะไรอย่างเงี้ย โทรศัพท์
เห็นคน
คุณแม่เขาอีกเครื่องนึงก็โอปโป้เหมือนกันรุ่นเดียวกันนะคะ กับของมน ก็ใช้ นี่นะคะพี่น้องโทรศัพท์จะมีสองเครื่องอันนี้ ของคนแดงเขาเครื่องอันนี้ของมนนะคะพี่น้องใช้มา
5 ปีอะ
5 ปีแล้วนะคะพี่น้อง
หน้าจอก็ไม่ค่อยอันนี้แล้วพี่นะ <laughs> ใช้งานใช้มาเยอะแล้วนะ
ใช่ เขาเปิดไฟแล้ว
บางทีเวลากด1ไปโดน3ก็มีครับพี่น้อง <laughs> บางทีรีบๆอยู่ครับพี่น้องเวลากดนู่น ไปกดที่หนึ่งไปโดนอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องบางทีเราจะไปกดอย่างอื่นแล้วดันไปปิดเครื่องเองเนาะ
TikTok ก็ไม่เล่นนะคะพี่น้องทวิตเตอร์ไม่รู้จัก <laughs> ไม่เล่น เรียน Facebook
ตอนยังไม่ทำ YouTube ก็ ถ่อมเพลงเนาะ ตอนเรายังไม่ทำ YouTube อ่ะ ตอนเรายังไม่ทำช่องเป็นของตัวเองอ่ะ แล้วก็ใน YouTube ก็ไปฟังเพลงเนาะ <coughs> ไปฟังเพลง อะไรอย่างเงี้ย เล่นเพจนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ตั้งแต่ทำ YouTube มาก็อยู่กับ YouTube ทั้งวันเลยครับพี่น้อง ไม่ทำอะไรเลยครับเพจอะไรเงี้ยไม่ค่อย
ไม่เข้า
ถ้าไม่มีใครโทรมานี่ไม่ค่อยได้เข้าไปดูมันครับพี่น้องเพจ ดูแต่ YouTube
ส่วนพี่น้องถามมาว่าทำไมคนติดตามเราเยอะ คนติดตามขึ้นไวอย่างนี้
ใช่ครับ
ทำคลิปอย่างไรแล้วของคนว่า
แล้วก็ ทำปกติเนาะ
กินแบบสดๆแล้วก็ลงแบบสดๆนะคะไม่มีการตัดต่อตัดแต่งอะไร
แบบว่า ก็ ไม่ว่าใครเนาะ ลงคลิปไปทุกวันทุกวันครับพี่น้องอย่าขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ถ้าเราขาดแต่บางทีก็เข้าใจเนาะว่า ต่างคนต่างก็มี ภาระหรือว่ามีงานต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า
งานประจำเนาะ
ถ้ามันเป็นไปได้ก็ลงทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยอย่าขาดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องเนาะ
ใช่
คนที่เขา ให้กำลังใจแล้วเขาก็จะไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าลงถ้าหายเดี๋ยวคนติดตามก็หายนะ
บางคนเขาก็จะว่าเรา หรือว่าเขาไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาน่าจะคิดแบบนี้ค่ะ ในเมื่อเรา คิดว่าจะทำแล้วเราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับพี่น้อง
ถามมาว่า ทำ YouTube ได้เงินเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนาะเรายังไม่ได้นะคะพี่น้อง
แต่ก็ ใกล้ถึงอันนี้แล้วครับพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นคนนอนผันก็ใกล้ตื่นแล้วครับพี่น้อง <laughs>
ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะเป็นกำลังใจเช่นกันและกันทุกๆท่านนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ เราจะสู้ไปด้วยกันครับพี่น้อง
แซ่บจริงๆนะคะพี่น้อง
น้องกับน้องมนก็ ทำงานไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็พยายามไปหาพี่น้องทุกบ้าน
อันนี้เป็นอาชีพเสริมนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไป
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ ก็ ยังลงทุนไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ครับ
อะไรมันก็ต้องลงทุนเนาะ
ใช่ครับ มันไม่มีอะไรได้ง่ายๆหรอกพี่น้องได้พี่ๆหรอกครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ ค่อยๆทำไปเนาะ
ใช่ครับ มันก็เหมือนเราปลูกต้นไม้เนาะ ที่เรา เหมือนแปลว่าเราปลูกต้นไม้ก็แปลว่าเรารดน้ำมันทุกวันทุกวันก็เหมือนเราลงคลิปทุกวันนี่แหละครับพี่น้อง เนาะ ถ้าเราไม่รดน้ำมันก็ไม่โตไม่มีลูกมีดอกหรอกครับพี่น้อง
ถ้าเราไม่รดน้ำ มันก็เหี่ยวเนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มทำวันแรกไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีอะไรมีแค่โทรศัพท์ ก็วางแล้วก็ถ่ายเนาะใช่ค่ะ
ไม่มีไมโครโฟนนะ
ตั้งแต่วันนั้นมาก็ นะคะก็อยากทำก็ ซื้อโทรศัพท์ มา ก็มาวางแล้วก็ถ่ายนะคะพี่น้อง ก็ลงทุกวัน อย่างน้อยวันละคลิปนะคะพี่น้อง ลงทุกวัน
เพราะว่า
ถ้าลงบ่อยๆก็เกรงใจ เพื่อนเนาะ
มันก็คนเรามันไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าคนเราต่างคนต่างมีภาระมีงานต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง แต่ว่าเราลงวันละ2คลิปก็ เพราะว่าเป็น ปกติเราก็ต้องทานข้าวอยู่แล้วเนาะวันละ2มื้อ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแรงบางทีก็3มื้อครับพี่น้อง <laughs>
มื้อเช้ากับมื้อเย็น
ใช่ครับ ตอนเย็นเย็นบางทีก็ 2-3 ทุ่ม กินอีกทีนึงแรงแต่น้องมนต์ไม่กินครับ
มือเดียวข้างหลัง
มืดแล้วครับพี่น้องหน้าลายๆแล้ว
อร่อยมากๆเลยนะคะพี่น้อง หน้าก็จะลำนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากๆคั่ะ
บ มืดแล้วครับพี่น้อง